กว่าเราจะรู้ตัวกันอีกทีนะครับทีม HR ของเราเนี่ยก็กลายเป็นทีมที่เกือบจะทำทุกอย่างแล้วครับตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลย จนไม่เหลือเวลาคิดงานเรื่องกลยุทธ์กันอีกแล้ว ข่าวดีก็คืองานแต่ละส่วนของ HR เนี่ยต่างก็มีซอฟต์แวร์นะครับโซลูชันที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับทั้งหมดแล้วนะครับจะแบ่งออกได้เป็น 2 รูปแบบด้วยกันนะครับคือ 1 HRIS นะครับหรือว่าตัว HR Suite ที่จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ครอบคลุมทุกๆ ส่วนงานของ HR นะครับข้อดีก็คือข้อมูลพนักงานทุกคนนะครับจะอยู่ในระบบส่วนกลาง แล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับบันทึกอะไรเกี่ยวกับพนักงานคนนั้นๆเนี่ยเขาจะมาสายเขาจะลางานนะครับทำ OT หรือว่าประเมิน KPI ผ่านไม่ผ่านเนี่ยทุกอย่างก็จะถูกเชื่อมต่อนะครับเข้าถึงกันได้ในระบบเดียวกันเลยทำให้ทีม HR เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายๆเลย แบบที่2เนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ HR แบบเฉพาะทางนะครับซึ่งถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะทางในแต่บริษัทที่จะมีความแตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในส่วนของ HRD เนี่ยจะประกอบไปด้วยซอฟต์แวร์ PMS หรือว่า Performance Management System ที่เราจะใช้ในการประเมินศักยภาพของทีมงานเรานะครับทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูกันละว่าบริษัทของเราเนี่ยใช้ principle อะไรนะครับหรือว่าหลักการอะไรในการประเมินนะครับเพราะว่าแต่ละบริษัทแต่ละที่ก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับไม่ได้สามารถรองรับการทำงานได้ทุกอย่างอันนี้เราก็ต้องพิจารณาให้ดี แต่ว่าการที่เราพยายามทำทุกอย่างให้เป็นระบบนะครับก็จะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระงานของ HR ไปได้มากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณจะมีฐานข้อมูลพนักงานในองค์กรนะครับที่เป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์ เพื่อเราจะได้นำไปใช้พัฒนาทักษะของพวกเขานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปพร้อมกับองค์กรได้อย่างยั่งยืนครับ